สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายอ้อยทำ ก๋วยจั๊บอีกแล้วนี่เครื่องห่อเครื่องห่อต้ม ตอนเอาลงไปไม่ได้บอกเพื่อนๆนะ เครื่องห่อต้มตุ๋นแล้วก็เอา มีแต่ต้นผักชีแช่แข็งไว้ไม่มีรากหรอกมีอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แช่แข็ง แล้วก็ เกลือพริกไทยอะไรก็ว่ากันไปเพื่อนๆเครื่องต้มตุ๋นเนาะ มีเกลือมีซีอิ๊วดำนะคะแล้วก็รสดีใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ เต้าหู้ นะคะ จะใส่เป็นชิ้นแล้วเดี๋ยวค่อยตักมาหั่นเพื่อนๆ สูตรยายอ้อยชอบทำแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วก็เอามาหั่นเพื่อนๆมันจะอร่อยกว่านะเดี๋ยวค่อยมาหั่นต้มให้เข้าเข้าก่อน ต้มสามก้อนเลยต้มเยอะเลย แล้วก็นี่มีนี่อีกไส้เพื่อนๆอยู่สวิต จะยี่สิบปีแล้วเนี่ยซื้อไส้มากินครั้งแรกเพื่อนๆซื้อมาจากเยอรมันเนี่ย ไหนไม่ใช่จากเยอรมันตลาดลาวที่ว่าไปติดต่อฝรั่งเศสอ่ะ อันนี้เขาเรียกไส้อ่อนไม่ใช่ไส้ตันนะเดี๋ยวไปดูไส้ตันกัน อันนี้ไส้ตันเพื่อนๆเนี่ยไส้ตันไส้ตันนี้ที่เขาเอาไปต้มไปยำไปทำอะไรกันนะ นะ แต่ทำก๋วยจั๊บจะใส่แต่ไส้อ่อนอย่างเดียว ต้มลงไปแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาหั่นนะจ้าเพื่อนๆต้มลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่น ในน้ำซุปนี่มีเกลือมีรสดีนะคะแล้วก็ ผงต้มตุ๋นห่อต้มตุ๋นเขาเรียกอะไรอ่ะเครื่องต้มตุ๋น แล้วแล้วสามแพ้วก็เอาน้ำเก่าจากช่องฟิตออกมาด้วยนะมันก็เลยเห็นเนื้อเนื้อลอยๆน่ะ เอาของเก่าจากช่องฟิตออกมาแล้วก็ผสมกันนะเกลือรสดี รากผักชี อะไรเงี้ยในห่อนั้นมันมีทุกอย่างแล้วนะคะ จะเคี่ยวอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวค่อยตักขึ้นมาหั่นอะไรเงี้ยเวลาจะกิน เพื่อนๆจ๋าพอจับ ก็จับสาววันแพ้วเสร็จแล้วสาวแพ้วก็แบ่งสรรปันส่วนไปเรียบร้อยแล้ว นี่ แบ่งไปให้เพื่อนสามคนเหลือไว้ตัวเองแค่นี้เดี๋ยวสาวแพ้วก็จะไปกินนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกัน น้ำซุปเดือดใหญ่ตักเส้นกันจ้ะเพื่อนๆถั่วงอกดิบชอบแบบนี้แล้วเอาเส้นลง เดี๋ยวอ้อยเอาไปฝากเพื่อนสามคน ชอบทำหม้อใหญ่ๆแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนคนนั้นคนนี้คนนู้น โอ้ยเยอะนะเนี่ย กินกะละมังเลยมั้งเนี่ย เห็นกันไหมเพื่อนๆวันนี้อากาศมันมืดเดี๋ยวเปิดไฟหน่อย บ่ายสามโมงอากาศมืดมืดเพื่อนๆจ้ะ มาเอานี่ใส่กัน พี่อ้อยหั่นไว้แล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว เธอหลบไปเดี๋ยวฉันจะทำอะไร มา มาเรียงกันเรียงเครื่องปรุงกัน หมูก็หั่นชิ้นใหญ่ใหญ่ยายอ้อย ใช้มือนะ ง่ายดี ตับนิดนึง ตับนิดนึงแล้วก็มีไส้ด้วยใช้ไส้ตัน มีไส้ตันนิดหน่อยเพื่อนๆจ๋า ไส้ตันยายอ้อยอะ ทำแค่วงเดียวเส้นเดียว ตับ หมูสามชั้นหมูเนื้อแดง อยากกินอะไรก็ทำนะจ๊ะอยู่ต่างประเทศ ไม่มีใครมาทำให้เรากินหาซื้อไม่ได้ ไม่ทำกินเองก็ไม่ได้กินจ้า ตักน้ำซุปกันตักน้ำซุปกัน เดือดอลังการจากหม้อใหญ่ๆนะ ทำหม้อใหญ่เลยอะแต่ว่า แบ่งไป ยายอ้อยเป็นคนใจดี สาวบ้านแพ้วเป็นคนอย่างเงี้ยชอบโอ้โหเครื่องแน่นมากเลยกะละมังเลย กินหมดไหมเนี่ย เครื่องแน่นมาก เต้าหู้ ชอบกินเต้าหู้ก็ใส่เต้าหู้ ต้มหม้อใหญ่มากนะเพื่อนๆเหลือแค่นี้แหละ เอาไปฝากเพื่อนๆสามคนนี่ทำกินเองเป็นไง เป็นไงเพื่อนๆเครื่องแน่นไหม อืม พริกไทยโรยเข้าไป ใครหิวก็มาทางนี้เด้อ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆจ๋าทำไมกล้องมันแดงจัง บ่ายสามโมงต้องเปิดไฟเพื่อนๆก๋วยจั๊บเสร็จแล้ว บ้านมืดตึ๊บเลยหิมะจะมาแล้วเพื่อนๆ สามียังไม่กินข้าวเลยบ่ายสามแล้วเนี่ย ก๋วยจั๊บชามยักษ์กันเพื่อนๆเครื่องเน้นๆ ขาดอะไร กล้องนี่หน้ามันแดงๆชอบไปกล อืม หวานเปรี้ยวได้แล้ว อืม อ่อนเค็มนิดนึง เต้าหู้ก้อนใหญ่ๆ กล้องตัวนี้หน้าแดงๆชอบไปก่อน ช่างมันเถอะ ทำเองอร่อยเองนักเลงพอมาค่ะเพื่อนๆจ๋ามากินด้วยกัน ไปซื้อเขากินเขาก็ไม่ได้ให้ถั่วงอกเราเยอะนะ เราทำกันเองเราถั่วงอกเยอะๆเราชอบ อืม สามโมงกว่าๆอากาศมืดตึ๊บเลยพี่น้อง เขาบอกหิมะจะมาแล้ว ปิดไฟยังอ่ะ ลืมปิดไฟ
Ist das wieder mit diesem Auto?
อืม
Wie ist das wieder mit diesem Auto?
อืม ไอ้น้ำมัน
Allein, oder?
อืมอิตาเลียนหรือโปรตุเกส สาว
Nimm Nummer von dir.
สาววันแพ้วใส่ ไส้ไปพวงนึงนะตุ๋น ตุ๋นเสร็จแล้วก็มาหั่นแล้วก็เคี่ยวไปอีก แต่เขาเป็นไส้อ่อนนะไม่ใช่ไส้ใหญ่ อืม ที่หลักห้านะที่บ้านสาววันแพ้วอะหลักห้า เขาวิ่งขายอยู่คลองหลักห้าดำเนินสะดวกนะ เขายังขายอยู่นะทุกวันนี้ก๋วยจั๊บในตำนานพ่อเขาเสียไปแล้วเขาก็ยังขายอยู่ รุ่นลูกสู่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไอพ่อแม่สู่ลูก
Wir singen heute das Nummer hundertsiebenunddreißig, Vers eins bis drei.
สามมือเปลือกกวีดังดัง เผ็ดค่ะเพื่อนๆแต่พริกต้องเยอะพริกป่น กินให้หายอยากนานๆกินที นิดหน่อยนะ
Da immer glauben.
ปกตินะสาวแพ้ไม่ค่อยกินตับหมูนะแต่ทำก๋วยจั๊บใส่ใส่นิดๆหน่อยๆให้มันน่ากิน ไส้ตัน ไปต่อไม่ไหวแล้วเยอะกินไม่หมด